เราเป็นคนตรงๆเราต้องพูดตรงๆใช่ไหม เฟีย เดาได้ไหมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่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  ไอ้เหี้ยตัดซีนซึ้งหายไปเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาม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 า โอ้ยขอบคุณอีกสามร้อยแล้วมาไอ้เหี้ยตะลุหนึ่งแล้ว โอ้ อ่ะ เอาเอาวะ ย้ำก่อนนะมันคือการแสดงนะมันคือการแสดงนะ เอาเอาเอางี้ คุยคุยกันก่อนคุยกันก่อน เอางี้ เอาเป็นว่าสมมุติว่าสมมุตินะครับสมมุติ สมมุติว่าผมทะเลาะกับเฟีย แล้วหายกันไปเลย มันคือเรื่องสมมุติโอเคป่ะแล้วเหมือนว่าผมกำลังจะง้อกลับมาอะไรเงี้ย เออ สมมุติ เอาเอาเอาเนื้อเรื่องเป็นงี้แล้วกันเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเป็นงี้แล้วกันเอาเอาเนื้อเรื่องเป็นงี้นะโอเคนะโอเคนะเนื้อเนื้อเรื่องอะไรเอาเป็นว่าเหมือนผมทะเลาะกับเฟียแล้วไอ้นี่นะ เฟีย ที่จริงก็ไม่อยากบอกงั้นไม่หรอกถามว่าอยากคุยไหม ก็ อยากคุยเหมือนเดิมมาแหละแต่ว่า ก็เสียใจนะแบบว่าสองสามวันที่ผ่านมาแบบเออมันก็ มันก็ไม่เหมือนเดิมอ่ะมัน มันเป็นคนแบบเราแบบพูดเองแต่ทำไมเรารู้สึกแบบรู้สึกไอ้นี่เองเนาะ เออมันก็เสียใจเองอ่ะ ก็เลยแบบ มันรู้สึกมันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างนึงอ่ะ อืม มันเหมือน มันขาดอะไรไปสักอย่างนึงเลยแบบเออก็อยากแบบกลับมาคุยอะไรเงี้ย เออ วงเล็บคือการแสดง อืมแบบ ขอโทษเออที่เคยแบบงอแงขอโทษที่แบบ คิดมากขอโทษที่โยงเรื่องนี้เรื่องนี้หลายรอบ สี่ห้ารอบ มันก็ขอโทษบ่อยจนมันก็เบื่อเนาะมันก็แบบ ก็รู้ว่าเบื่อแต่ว่า ก็ให้อภัยได้ปะล่ะผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ โอเค ขอโทษ บอกเลยเหรอ ให้บอกเลยเหรอ บอกเลยเหรอ เอฟรักเฟียนะเว้ย พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้งพี่เอาใหม่ไม่ผ่าน ไม่มองตาเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจูบไม่โดนปากพี่มึงจะเอาชนะกูให้ได้ใช่ไหม ได้ได้ อยากให้โดนใช่ไหมได้ถ้ามึงจะเอาชนะกูคนนี้ได้ได้ได้ อ้าวกูเอางี้เลย ย้อนย้อน ต้องต้องหันหน้าไปหานี้ด้วยใช่ไหมโอเค ไอ้เหี้ยหน้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยหน้ามันใหญ่กว่าหน้ากูอีก ไอ้เหี้ยหน้ามันใหญ่กว่าหน้ากูอีก เดี๋ยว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  วันนี้วะ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ ขอบคุณชุบด้วยครับผม เฟีย เอฟรักเฟียนะ อะไร โอเค